พ่อช่วยด้วยพ่อช่วยหนูด้วย
เป็นไรดีไซน์
หนูลงไม่ได้
ลงไม่ได้ ก็ เนี่ยเก้าอี้ เป็นไรมากวะเนี่ยเหงาเหรอ มาลงมาลงมาเนี่ยเก้าอี้ก็มีนี่เหยียบเลยแม่เหงาจัด
พ่อช่วยหนูด้วยหนูออกไม่ได้พ่อ พ่อช่วยหนูด้วย
เป็นไรอ่ะดีไซน์
หนูออกไม่ได้
มานี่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 ดิ
ไหน
มานี่ เป็นไรมากไหม
อ้าว
เนี่ยแค่เนี้ย เป็นไรมาก
พ่อช่วยด้วยพ่อช่วยด้วยหนูลงไม่ได้
เฮ้ยดีไซน์
พ่อช่วยด้วยหนูออกไม่ได้
โอ้ย นี่นี่มานี่ พ่อนึกว่าอะไรมานี่ตามมา แค่เนี้ยพ่ออุตส่าห์รีบมานึกว่ามีอะไรนักหนาเนี่ยเดินมาแค่นี้ก็จบแล้ว
พ่อช่วยด้วยพ่อช่วยด้วยหนูลงไม่ได้
เฮ้ยดีไซน์ ดีไซน์เป็นอะไรลูก
พ่อช่วยด้วยหนูลงไม่ได้
นี่ ลงจากตรงนู้นสไลด์มาตรงนี้ไม่งั้นก็เดินไปทางนู้นจบเลย เดินไปทางนู้นเลยลงบันไดมา เหนื่อยเหนื่อยจริงๆ
โอ้พ่ออยู่ไหนเนี่ยพ่อพ่ออยู่ไหน
พ่ออยู่นี่
พ่อพ่อหนูมีอะไรให้กินด้วย นี่อ่ะเดี๋ยวหนูป้อนนะ
อะไรล่ะ
นี่ชิมดูสิ กิน
โอ้ยทำไมมันเปรี้ยวจัง ความเปรี้ยวคือเหตุ
อุ้ยอุ้ย
เร็วๆดีไซน์รีบๆกวาดโลกค่ำแล้วเนี่ย
พ่องู
เฮ้ยงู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 
งู ว้ายว้ายพ่อโดนงูกัด
เฮ้ยงูกัดเลย
เฮ้ยพ่อพ่อ งูปลอมนี่
อ้าว ไหนงูปลอมเหรอ ตกใจหมดเลยอืมอร่อย
ไปพี่ไปตามหาพ่อกันไม่รู้พ่อหายไปไหนเนี่ย
ก็ว่านะหายไปไหนก็ไม่รู้
เฮ้ยลูกหมา ซ่อนซ่อน
พ่อ
กินอะไรเยอะ
มีอะไร
มาแอบกินขนมคนเดียวใช่ไหม
ไม่มี ไม่มี ดูสิ ดูสิไม่มี
อื
ไม่มีอะไรเลย
ม มือไม่มีแต่ปากมีนะ
หลักฐานคาปากจะปฏิเสธอีกเหรอพ่อ
จริงด้วยเนี่ย โอ้โห
มาเอามาแบ่งกันกินเลยขนมที่ซ่อนไว้อะเอามามามา
มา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 
โอ้
อุตส่าห์ซ่อนอดเลยแล้ว
ใช่ค่ะ